อ่ะ
กลับมาแล้วค่ะ สองคนถ้วน
สองคนไม่รู้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
61
อืม
61
ลองเคยกินคาราโมโจ้บ้างอร่อยนะ
เคยผมว่าอร่อยแต่ว่า
อืมผงชูรสแน่นๆ ได้
หลับตาอยู่
ลองกินอร่อยอืม
อืม
ทำไมผิดล่ะ
มากเลย
ไม่รู้ทำไมคือ กลับมาก่อน เมื่อกี้กำลังสนุกเลย ไม่เป็นไรกดลิงก์ใหม่ทุกคน
นั่นไงหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้อันเก่าต้องดอกแพรก่อนครับ
เดี๋ยวไปสั่งซื้อสินค้า นี่นะแม่ของพี่
ทำไมเอาใส่เนื้อกินแล้วใส่จานเดิมเล่า
วางไว้ก่อนไง
อย่าหยิบกินเดี๋ยวติดเชื้อ
เชื้ออะไร
เชื้อหอยนางรม
ไม่หรอ แพ้
รอสบู่ร้อนเลยหอยนางรม
กดไลค์ใหม่แล้วนะเมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้ โอเคจ้า
ยังแบบดีขึ้นละตอนแรกร้อนแบบวาบเลย
อืม
มาเอาแล้ว
มีคนบอกว่าแพ้หอยนางรมหรือโดนบ้องหู
มาค่ะ แรงมากนะ
ในดอมดิ่งแหละ
อ่า
มาแล้ว
ว่าไง
ใช่เนี่ยปักไม่ต้องไปยุ่งเดี๋ยวแอดมินเขาทำ <laughs>
มาแล้วลูกจ๋า
เดี๋ยวโค้งอีก
ทุกคนนะคะอย่าลืมกดลิงก์นะของเขาแรงเอาแล้ว
เนี่ยเราต้องอยู่ในกฎ5วิให้ได้
ปักลิงก์ให้แล้วคลิกเข้าไปได้เลยเนี่ยบอกว่าดีมากๆเลยกับการทำกลุ่มปิดสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมาไม่ได้เราก็ทำให้ตามคำขอดูสิว่าตามใจแฟนคลับมากขนาดไหนกับราคาเพียงแค่399
เปิดปุ๊บ จ่ายเงิน
บาทแถมยังเก็บสิทธิ์ไว้ดูย้อนหลังได้ด้วยใครที่มาหน้างานเนี่ยก็สามารถซื้อได้เพราะว่าเผื่อแบบ
จะได้กลับไปดู
มันประทับใจอะกลับไปแล้วอยากไปดูอีกอะไรเงี้ย
มุมกล้อง กับ การที่มาที่งานมันไม่เหมือนกันไงเวลาเรามางานเรามาสนุกแบบฟันแบบเต้นสุดยอดกับเพื่อน
มุมกล้องเอาบรร่ยากาศแต่ว่าพอในกลุ่มปิดเอาบรรยากาศแบบความรู้สึก
แต ใช่
ณตอนนั้นที่อยู่จะได้แบบว่าเขาเรียกว่า
ใช่
flashback กลับไป
อืม
ซื้อดีกว่า
ผมว่า
เผื่อมีโอกาสได้ร้องเพลงบ้าง
ทุเล่ ทุเล่
ก็หันมามองนะ
แรงนะ
ไม่ได้กินเหอะ
ก่อนนอนก็กินไปตั้งเยอะค่ะ เนาะ ทุเรียนกับน้ำอัดลม
กินได้ไหมอ่ะ
ได้ไม่เป็นไรไม่ใช่แอลกอฮอล์
ได้ หรอ หรือเปล่า
ตาก็คือมองคอมเมนต์แล้วว่าจะมีใครค้านหรือเปล่า ไม่มีไม่เป็นไรกินได้ ครับ
พี่กิ๊ฟปอกก็สวยนะ
อยากจะให้ทุกคนดูว่าเหมือนแบบ เหมือนศาลพระภูมิอะตอนนี้ ผลไม้ไก่ทุเรียนอ่ะให้ดูจานแรกอันนี้ก่อนกระท้อน พี่เขาดูแม่ออน
รู้ไหม
ทีมแม่ออนดูแลดีมากๆ
อะไรกินกระท้อน
ไม่รู้
รู้ไหมสัตว์อะไรกินกระท้อนแล้วสบาย
อุ๊ยเจ็บว่ะ <laughs> นี่ไก่ อะไรอะแล้วก็นี่
ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ ไปทานนะลิง
กลับมาที่ทุเรียนแล้วก็นี่ทุเรียนค่ะ
อ๋อท้องจะปุดๆไม่ได้เขาบอก ต้องเลือก
ไม่ได้นะคะจริงเหรอ
เราต้องเลือกเหรอ เราไม่เลือก
ทำไมที่ผ่านมาก็กินอย่างนี้ตลอดนะ ไม่เคยรู้เลยนะว่าน้ำอัดลมกินกับ ทุเรียนไม่ได้ แสงแบบโหดมาก <laughs> คือตรง
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้า399เนี่ยได้แน่นะคะบรรยากาศดีๆคอนเสิร์ตพี่ฟ้า
ได้ไหม
กำลังจะขายของ
มาแล้วลูกจ๋า พี่อย่าบอกนะว่าพี่ทิ้งเม็ดมันอะ
ใช่
กินเม็ดอะไรคะ
กระท้อนมันต้องกินทั้งเลยเหรอ พี่กินไม่กินกระท้อน
ของเด็ดมันอยู่ที่เม็ดเลยนะ
ที่เม็ดมันอยู่ที่เม็ดแต่ว่าพี่เอาเม็ดหนูทิ้ง
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่กิฟปอกให้ใหม่เอาเม็ดเอาไหมมีอีกลูกหนึ่ง
หรอเขากิน
เราต้องแยกเม็ดกันนะถ้างั้น
ไม่พี่กิฟเป็นคนไม่กินผลไม้ไง
อ๋อ
ก็เลยไม่รู้ว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวปอกให้ใหม่ลูก
แบงค์ก็ไม่กิน
ถ้าอันเนี้ยมันจะเปรี้ยว
อ
อ๋อมันต้องกินกับเม็ดมันเหรอ
ืม
เอ้ยไม่เปรี้ยวหวาน
มันจะหวานเม็ดมันจะขมเม็ดมันจะทำไม
เอาไหมลูก
ไม่เอาค่ะไม่เป็นไรค่ะพอแล้วพอแล้ว
พี่ไม่
หวานมาก
เกรงใจพี่ไม่เป็นไร
เขาว่าทุเรียนกับเงาะก็ไม่ได้
ทำไมกระท้อนที่นี่หวานนะ
กระท้อนมันก็หวานไม่ใช่หรอ
มันจะกินกับเกลือ
ขอร้องอะนะ ทุเรียนกับเงาะก็ไม่ได้ค่ะ
เอาดีๆ
ไม่กินอะไรได้ทั้งนั้น
อย่างนี้ถามว่าทุเรียนกินกับอะไรได้
ทุเรียนเหรอ
เราก็มาได้เฮ้ยมันทำไมกินกับเงาะไม่ได้เหรอคะ
ทำไมถึงกินกับเงาะไม่ได้อะ กินกับส้มไหม Why ทำไมขอเหตุผล
ตอนนี้รู้สึกว่า ตาหนูมันหนัก
ระวังติดคออ๋อเขาแซวเฉยๆมั้ง ไม่ว่ามันผลไม้เหมือนกันน่าจะกินได้นะ
คนบ้า
แซวมั้ง
ทุเรียนกับมังคุดได้ ชอบแกล้งไม่เชื่อละไม่เชื่อใครละ
มันไม่มีเลย
เนี่ยแฟนคลับก็ไปเรื่อยเหมือนเราเนี่ยแหละทุกวันเนี่ย
ไปเรื่อยไปอย่าลืมกดลิงก์เร็วๆ
ไปเรื่อยเปื่อย อืม
ปักหมุดให้แล้วด้านล่างเข้ามาเร็วๆเข้ามาเยอะๆ
คนดูกี่คน
16,000
16,000คือมันต้องมีคนซื้อ10,000นะ เปิดเข้าไปปุ๊บมันต้องซื้อ10,000นะ
อีวางอย่างเงี้ย มันควรจะมีอะไรคุมไหม มันเหลว มันเละจะอ้วก
บอกแฟนคลับเวียดนามด้วยบอกแฟนคลับเวียดนามด้วย เขาอาจจะอยู่ในไลฟ์เรา
เอาเงาะคุมปะ อะไรแล้วทิ้งแล้วก็เอาขึ้นมากินใหม่กูละงึด เหยียดแม้มนี่เป็นภาษาใต้ปะ
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
เลย
ทำไมอ่ะ
เบรกไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
มันคำหยาบ
เอออย่ามาก
เอาเหรอ
มันคือคำหยาบ
ขอโทษค่ะ
น้องให้มาไม่นัดงานทุ่มนะ
เอาเหรอ
ไม่เห็นน้องโทรหาน้องเอเลยเนี่ยเมื่อกี้ทำไมไม่รับ
แต่เห็นพี่ เห็นแบบพวก ดาราเขาชอบพูดกันใช่ไหม
นะ
แต่คือ character เขาเป็นแบบนั้นไงแต่เราไม่ใช่ดังนั้นนี่เราไม่ต้องพูด
เมื่อไม่นานนี้เองเพิ่งเห็นแบบพี่ดาราที่เป็นคนใต้เขาพูดไงก็เลยนึกว่ามัน
character เขาพูดได้เพราะเขาตั้งใจไงแต่ว่าเราไม่ใช่ ก็อย่าพูด
ตกใจหมดเลย เบรกไม่ทันเลย
ตายแล้วช็อกไปเลย
ขอโทษได้ไหม
เออ
ไม่มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น
ไม่รู้อ่ะ
กินเลย
นึกว่ามันเป็นคำตลกตลกอย่างเงี้ย
เราเล่นโดนทักอะไม่ได้พูดไม่ได้ ไม่บอกว่า เข้าใจไหม สะดุ้งโหยง
ไม่รู้ งานนานๆจะพูดภาษาใต้พอพูดก็พูดไม่ถูก
พูดก็พูดซะมีประเด็นเลย
โอเค พี่โอหันควับ
พี่กิฟกับ
พี่กิ๊ฟแบบ
ใช่ คือพี่กิฟกับชาลอตคือช็อกไป
เนี่ยไม่
ไม่
แล้วอ่ะคนใต้
มันเป็นประโยคคำถามที่พี่กิ๊ฟตอบไม่ทันคือแบบพูดเสร็จแล้วก็แบบ
ลูกแรงมาก
อะดุงหยง
อืม
สะดุ้งแบบนี้นะคะต้องกดลิงก์ข้างล่างค่ะทุกคน
ไว้ skip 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 ข้าม
กินอะไรได้บ้าง เอ้ยตรงนี้อร่อย
ถ้ามีเกลือ
ไม่มี อ๋อเนี่ย
อยากจะขี้แตก
เออทำไม
ต้องไลฟ์3 ทุ่ม
นั่นน่ะสิแต่มันเหมือนเขาอ๋อนี่มัน Coffee Mate
น้องอยู่ใกล้เน็ตปะ
พี่โกโก้สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
เอ อถามให้หน่อยว่า
โกโก้
ซื้อบัตรหรือยัง
พี่
เออ
ซื้อบัตรยังซื้อบัตรหรือยัง
หนูเห็น
สตอ
เร็วๆปักหมุดมาให้แล้ว
แฟนคลับน่ารักมากเลยนะ
ให้ใคร ให้ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องชาง
จะบอกว่าให้พี่ฟ้าก็คือกินไม่เป็นนะ
พี่ขออยู่เป็นกำลังใจอยู่ห่างๆตรงนี้นะคะเข้มแข็งสู้ๆกับทุกอุปสรรคนะคะ
สู้กับใครมันจะไปสู้รบ
ทางข้างหน้าจะเป็นยังไง หันมาก็คงจะเจอพี่อยู่ตรงนี้ สู้ๆพี่เขาไม่ได้เขียนมาแค่แผ่นเดียวนะเขาติดโพสต์อิทมา5-6
อยู่ไหน
อันเนี่ยแล้วนึงนะ
น่ารัก
เดี๋ยวนะ วันนี้เอาสตอมาฝาก
โอ้โหถ้าหนูกินหมดนั่นนะ
ตอนแรก
พัก เนาะ
กะจะทำความสะอาดอ๋อ
ทุเรียนอย่างเดียวก็พอละ
ตอนแรกกะจะทำสตอผัดกะปิกุ้งสด
อ่า
แต่กลัวไม่ถูกปากเลยเอาให้ไว้ไป
ทำเอง
อยู่ไหนแล้วนะ
แว็บอื่นๆกินดีกว่าเขาเขียนแว็บนะ
เวฟ
ไปอ๋อ
ใช่ค่ะ
อาจารย์หนักหมดเลย
ไปแว็บโอเค เอาไปแว็บ
อ๋อไปแรปหรือเปล่า
No no เขาเขียนเว็บเอ้ยเขาเขียนอันนี้จริงๆเขาเขียนเว็บจริงๆเนี่ยเว็บ
เอาไปแวบ
เอาไป
เว็บ
เอาไปแก้มอื่น
เอาไปแก้ม
อ๋อ
เอาไปแว็บ
ๆแวบ
เอ้ยเขาเขียนวิธีทานอะไรมาให้หมดเลยอ่ะเขาน่ารักมากเลยนะ
ว่าสตอหอมนะ
วิธีทาน
เขาเขียนมาเยอะมากอะเอาดี
ใช่ ล้างแค่พอทาน
พี่ก้อยเดี๋ยวเขากำลังมา
แช่น้ำ3-5 นาทีเม็ดจึงจะสดขึ้นเหมือนเด็ดออกจากต้น
มาละเข้ามาละ
เอา
ๆเขาดูใส่ใจมากเลยอะ
ใส่ใจมาก
ตายแล้วต้องทำกินแล้วแหละทั้งนั้นอะ
จริงจริง จริงๆน่ารักมากแต่แบบละเอียดมาก
อืม
นั่นเม็ดนึงกว่าจะแกะได้นี่คือใช้เวลานะสตอ
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะดูดิแล้วเขาแกะให้เป็นแบบ
คืออันเนี้ยคือเอามาให้คือพร้อมทานพร้อมผัดจิ้มน้ำพริกกะปิ
1 กิโลแบบสะอาด ใช่ไหมไม่เคยเห็นคนเอาสตอมาให้กันแบบนี้มาก่อน เพราะปกติเห็นจะเป็นฝัก
ค่ะ
ใช่
เออ
ลายมืออ่านออกยากหน่อยนะคะเขาบอกคุณยีนใช่ไหม
ใช่
อ๋อเขาพูดจนประโยคสุดท้ายใช่ไหมเขาเลยมืออ่านยาก
คุณยีนเอาให้น้องชาขอบคุณคุณยีนหน่อยเผื่อดูอยู่คิดว่าน่าจะดูอยู่แหละ
คุณยีนน่าจะพูดตั้งแต่ประโยคแรกที่
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะนำสตอไปทำให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ ทำอาหารไม่เป็นแต่ไม่เป็นไรค่ะกินสดได้
คิดว่าคงไม่น่าจะทำอะไรได้น่าจะได้แค่แก้มมานะคะ น้ำพงน้ำพริก
จะทำให้กิน ฟูดฟราย
ไปเรื่อยไปเปื่อยใช่
อร่อยนะตรงเนี้ยหรือว่ากินกับตรงเนี้ย
เอาเหอะ
พูดว่าเดี๋ยวไอ้
ขอเอาแบบเดี๋ยว
พี่ฟ้าเปลี่ยนชุด
ขอเปลี่ยนชุดเลย ก็ให้อิงฟ้าไลฟ์แล้วก็ชาลอตเปลี่ยนชุดออกมาปุ๊บก็จะเป็น ลุคที่พร้อมทันที
อ๋อเราจะต้องไปแล้วเหรอ
ไอ
เปล่าให้เปลี่ยนก่อนแล้วเปลี่ยนแต่ 2 ทุ่ม
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้2 ทุ่ม
อ๋อได้
จะได้ไม่ต้องเดินมาอีกได้พักที่นู่น
อ๋อ
ชุดไหนเป็นเหมือนกัน
พี่กิ๊กเขียนชื่อไว้แล้วค่ะ
อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะคะทุกคนรีบๆเลยเพราะพี่ฟ้าไม่รับประกันนะว่าราคานี้อ่ะจะได้ถึงเมื่อไหร่
ได้ได้พอดี
399ก็ถือว่าถูกมากๆเลยแถมเก็บสิทธิ์ไว้ดูย้อนหลังได้ด้วยสำหรับคนที่มาวันงานวันที่6ก็สามารถแบบเอา
ได้
ลิงก์เนี้ยเก็บไว้ดูย้อนหลังได้นะ
ไอ
รอบที่แล้วพี่ฟ้ามันไม่มีคนดูแล
เพราะว่ามันชัดมากเป็นแบบ 4K เลย
เขา มีพินปักทิ่มไว้
ไม่มีคนดูแลใช่ไหม
ชาลอต
โอเคโอเค
มา
ต้องมีคนใส่ให้หรือเปล่า
ได้ได้ไม่รอบที่แล้วพี่ไม่ได้ดูไงรอบพี่ดูเองว่าโอเคได้เดี๋ยวพี่จัดการให้
เพราะว่ามัน ต้อ งผูกอะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
นี่ไงมันเป็นโคเซตใส่ได้ นี่โคเซต คอเซต
ใช่ทุกคนก็เลยแวะมาบอกก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกับพวกเรานะคะที่เพจไลฟ์ที่เพจป่ะ
เพจมิแกนนั่นแหละ
ไลฟ์ที่เพจมิสแกนนะคะ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะคะกับแม่ออนนั่นเองแม่ออนสายเปย์ร้านห้างทองเอกชัยที่สุราษฎร์วันนี้เราอยู่กันที่สุราษฎร์ธานี
คงติด
นะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าตั้งแต่ไลฟ์ข่าวที่แล้วแล้วก็แม่ออนติดใจ
ใช่
ต้องบอกว่าวันรอบนี้ต้องเอาชาลอตมาด้วยนะคะก็มาตามคำเรียกร้องแล้วก็จะบอกว่ารอเลยนะเพราะว่าในไลฟ์เราจะมีเล่าถึง
อ๋อไม่ใส่เข้าไปก่อนแล้วค่อยถอด
เซอร์ไพรส์ไว้ก่อนเซอร์ไพรส์
ประสบการณ์ อ่ะเก็บอุ๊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 บ
ฮะ
ปุ๊บให้เซอร์ไพรส์ก่อน
อ๋อเซอร์ไพรส์รอ
ใช่ ไม่น้องหมาหน้าไม่เศร้าน้องหมาอันเนี้ยเขาเอามาให้จากฟินแลนด์
โอ
แฟนคลับจริงๆเขาอ่ะเจอพี่ฟ้าที่สนามบินที่สุราษฎร์แล้วเขาจะเอาไปให้ญาติเขาแต่ว่าเขาบอกว่าบังเอิญเจอพี่ฟ้าก่อนก็เลยให้พี่ฟ้าก่อน
้
น้องใส่ฮู้ดเฉยๆจริงๆน้องมีหู น่ารัก
แต่มันต้องกดใส่
ขอบคุณด้วยนะคะ
ถอดเลยก็ได้เดี๋ยว
ตอนนี้สลับกันเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวพี่ฟ้าเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวให้ชาลอตมานั่งไลฟ์
แต่ว่ากดอย่างนี้เลยเหรอ สลับกัน
สลับกัน แป๊บหนึ่งให้น้องเปลี่ยนชุดก่อน
อ่านแชทน้อง
หมาหน้าท้อมากไม่เลย
อ่านแชทน้องพี่ อ่านแชทน้องหน่อย
เออแดด แดดสี่
เตรียมเอฟทองเราจะบอกว่า ช่วงนี้ทองราคาขึ้นนะ
ใช่
แล้วก็มีวิแววว่าจะขึ้นอีก
แต่ว่าดูต้องดูนะเผื่อแม่แบบเหมือนวันนั้นอะแบบอยู่ก็ปล่อยราคาแบบ
เนาะ
เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
มาดูในไลฟ์เลยนะจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทองราคาแบบ
31
เดี๋ยวมันจะขึ้นมากกว่านี้พี่ฟ้าศึกษามาว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปถึงเกือบ50,000เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ในช่วงแบบ ราคาทองขึ้นเพราะฉะนั้นควรจะมีทองเก็บสะสมไว้อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยเลยสักบาทนึงมีติดตัวเองไว้ เดี๋ยวมารอในไลฟ์พ่อแม่เขาจะเอาทองมาขายในราคาที่แบบ สายเปย์ นะคะ
จุกจุก
หูยังไม่หายแดงเลยอะทุกคน ยังร้อนๆอยู่เลย หลงรักพี่ฟ้า หลงรักชาลอต รักพวกเราน้อยๆแต่ว่ารักนานๆนะคะทุกคน เอ็นดูพวกเราแบบนี้ไปนานๆอยากให้ทุกคนแบบน่ารักแบบนี้ตลอดไป หลงรักอิงล็อต คิดถึงเต้าปากบวมใช่อยู่บ้านอยู่คอนโดเอ้ยอยู่โรงแรมพูดผิด ทำไมรู้สึกเหมือนแบบ รักเยอะๆแต่รักนานๆน่ารักที่สุดเลยค่ะ
แน่นปะ
น่าฮักขนาด
ยังไม่แน่นใช่ไหม
ทำไมน่ารักกันจังเลย โอ้ไอ้เต้า รักทั้งคู่ขอบคุณนะคะ อะไรคือชาย้อยๆอ่ะ
ร้อน
ชาย้อยๆคืออะไรคะ
ชายย้อย
ชายอดชายอดหรือเปล่า
ฮะ
ชายอดชายอด
มันไม่ใช่หยอดอะมันคือย้อยอ่ะ
เขาไม่รู้เปลี่ยน
อะไรคือย้อย
ไม่รู้หนูเห็นเขาพิมพ์มาหลายรอบแล้วชาย้อยชาย้อย
อือฮึ
ชายอด
หยอด
หยอดเงี้ยหรอ
แน่นไหมเนี่ยแน่นแล้วนะ อืม ไม่ไม่รูด เออ
หางถ้าไม่ใช่หางปลาจะเป็นหางอะไร
หางเป็ด
หางหมู
อืมนี่อ c เซสซอรี่ใส่ด้วย
เขาบอกว่าใส่ข้างในไม่ใช่หรอ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ของเราเหรอ
เดี๋ยวเขาใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยใส่ให้
เขามีตรงนู้นแล้วเอาไปแล้วเหรอเอาไปแล้วเหรอ คุณกิ๊ฟเขาเอาไปยังคะ
ยังค่ะเดี๋ยวว่าเอาเดี๋ยวไปใส่ที่นู่น
มา
โอเค
นั่ง
ระวัง มา อ้าวแล้วเข้าไลน์ได้เหรอ แล้วก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ปะ
ฮะ
เออเซอร์ไพรส์ไหมต้องเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่เห็นชุดหนูเอานี้คุม
อ๋อไม่ โอเคไม่เห็นชุด
ที่แบบ
ปวดขมับ
ดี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  มา
เฮ้ยอ๋อ
แดดแดดแดด แดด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  ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก
มาละ
ซื้อหรือยังเอ่ยชายอดชายอดมาแล้วจ้า จะบอกว่าคอนเสิร์ตพี่ฟ้าเซอร์ไพรส์เยอะมากเลยนะ จะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนเนี่ยไม่คาดคิด
เซอร์ไพรส์ทุกอย่าง
แล้วก็อยากจะให้บอสยังไม่บอกเซอร์ไพรส์
วันนี้บอกเซอร์ไพรส์ว่าพี่บอสบอกหมดแล้ว
ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างนะ
จะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่ไปทานข้าวกับบอสก็มีการคุยกันเรื่องคอนเสิร์ตพี่ฟ้าใช่ไหมพี่ฟ้าก็เลยถามว่าจะมีกลุ่มปิดไหม คือตอนนั้นเรายังไม่ได้พูดถึงกลุ่มปิดพี่ฟ้าก็เลยว่าเอ๊ะพูดขึ้นมาว่าจะมีกลุ่มปิดไหมคะสำหรับคนที่ไม่ได้มาบอสก็เลยจัดให้เลยนะคะ ในราคาที่คุ้มค่ามากๆ ไม่ได้บวชชีค่ะ ไม่ได้บวชชี
หาท
ไม่ได้บวช รีบซื้อกลุ่มปิดเสร็จจากคอนเสิร์ตแล้วดูได้อีก1สัปดาห์ อุ้ย1สัปดาห์ พี่แวนเราจะไปทำเทปไหม ทำเทปคอนเสิร์ต
ำอ๋อหารายได้เหรอ
เอามาขาย นุ่งขาวห่มขาว
นุ่งขาวห่มขาว
ชีละหนึ่ง อันไหนไหนใครซื้อแล้วบอกให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะ
เออ ที
ใครซื้อแล้วบ่อกให้ชื่นใจหน่อย หรือว่าใครที่แบบ
วัดพิษณุโลกอ่ะ
ใครจะไป
ที่พิษณุโลกหนูเคยไหว้อะไรหนูว่าหนูอยากกินข้าวผัดเลย
confirm ว่าจะไปเจอกัน ไหนขอ
เออใช่ไม่รู้บอกว่าตอนซ้ายเขามีการจัดการขึ้นมา
เห็นอะไรนะโปรไฟล์หน่อยเผื่อเจอแล้วจำได้จะได้ทักทาย
เขาก็เลยถามพี่ว่าใช่เขาเลยถามพี่ว่าหนูจะมีโอกาสได้ไปอีกเมื่อไหร่ไหม
เอาเหรอ เนี่ยหนูต้องไปแก้บนแล้วนะ
ใช่
สาธุค่ะสาธุ
แต่หนูต้องแก้บนหลายที่เลยตกลง
สองที่เองคำชะโนดกับ
อบูริจี้นะเขาไม่ให้เห็นชุดเขาให้เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคนนี่ก็คือวิธีทางเดียวที่เราจะทำได้
อืมเพราะว่า
พูดไว้อะจริงๆก็อยากไป
เหมือนแม่ชีเนาะ
ไม่เพราะตอนแรกอะเหมือนพี่ฟังว่าสามจะเป็นสองเนาะ
สองค่ะ
เป็นสองอ๋อสองก็ หอบแล้ว
อ่ะ999 99เท่ากับจำนวนไม่ใช่
เท่าแก่คือใครคุณปู่คุณย่า
399 นะคะลิงก์ปักให้เรียบร้อยแล้วข้างล่าง
อ๋อหนูอยู่นาฏศิลป์
พอกดลิงก์เข้าไปก็จะเด้งไปที่ Messenger เลยนะคะทุกคน
กลับไป
ก็สามารถสั่งซื้อได้เลย เหมาะมากสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพกรุงใจนะคะ
หนูเลยกะว่าเดี๋ยว
จริงๆอ่ะซื้อ
อุ้มร่าง
399 ใช่ไหม แล้วก็เปิดทีวีอันใหญ่ไปดูกับเพื่อนหารกันเนี่ยคุ้มมาก
หนูบอกพี่นะว่ามันแน่นนิดนึงแค่ล็อกอะ
ใครที่มีกลุ่มเขาเรียกว่า
ข้างบนของพี่
กลุ่มเต้าฟิงของพี่ฟ้าไอแดงทั้งหลายที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพ
มัน นิ่ม
ซื้อเยอะๆเลยนะคะ ซื้อไปดูด้วยกันก็ได้ ใครที่แบบบ้านอยู่ใกล้กันเนี่ยก็ซื้อแล้วก็มาดูนั่งดูด้วยกันบนจอทีวีใหญ่ๆราคา
ใช่แล้วก็ recap ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่recap ไปด้วยเลย399คุ้มมากไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ใช่ค่ะ
มันออกมาฉายได้ป่าวะ
399ถูกมากแล้วราคาคือแค่แบบ
ต้องถามเด็ก หมายถึง recap อะ
ตอนนี้นะทุกคนในอนาคตเนี่ยสมมติอนาคตอันใกล้วันคอนเสิร์ตเนี่ยราคาอาจจะขึ้นก็ได้นะคะ
ออกมา เพราะว่ามันอาจจะ
คุณอาจจะไม่ได้ราคา399แล้วก็ได้ อาจจะแบบ
อืม
599 699อะไรก็แล้วแต่ ซื้อตอนนี้คุ้มมาก999สาธุขอบคุณจ้า
เอาแขวนเนี่ยแหละ เย็บย้อย อ๋อเขาเอาของอิงฟ้าไปแต่เขาไม่ได้เอาของชาลอต
อะไร
คือมันเหมือนแม่ชีจริงๆอ่ะ
เราไม่เห็นอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ดู
แม่ชี
สาธุจ้าสาธุ ไหว้ก่อนลูก ให้ชื่ออันนี้ชื่ออะไรพี่ฟ้า
ยังไม่ได้ตั้งให้คนช่วยตั้งหน่อย
อืมน่ารักไหม
ช่วยตั้งให้หน่อย
คือแบบ เห็นอิงฟ้าก็เลยไม่ให้หลานเลยให้อิงฟ้าแทน
คิดชื่ออยู่ศึกวันไหนศึกวันที่6สิงหาค่ะมาเจอกันได้ที่คอนเสิร์ตพี่ฟ้านะคะ
ราคาเปลี่ยนแปลงได้นะครับอันนี้อ่ะบอสมาพิมพ์
ใช่ราคาบอกแล้วว่า399คือนี่คือราคาเปิด
เรียบร้อยค่ะ
ถ้าต่อไปนะราคาขึ้นเนี่ย
โอเค ขออีก5 นาที
ได้ได้เลยได้เลยค่ะคุณ
ไม่รู้นะ
ค่ะ
แวร์อะไรจะเอาขึ้นรถก่อนไหม
เขาจะหาของเขาไม่อ๋อแต่เป็นขนมใช่ไหมคะ
ใช่หรือว่าค่อยรอทีเดียว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสุดท้ายอะน้องมาให้น้องได้ได้ได้
จริงๆขนมแบ่งได้เลยนะคะ เพราะว่าพวกหนูน่าจะกินกันไม่ไหว
เดี๋ยว ใช่
แบ่งได้เลย
เดี๋ยวน้อง
แต่ว่าเหลือสตอให้หนู
แต่ถ้าชาไม่เอากลับอ่ะ พี่ร้องไห้นะ
สตอใช่ไหมหนูเอากลับหนูกินโชว์เลย
อืม ใช่
ไม่ใช่วันนี้นะ
เขา
399เท่ากับ1สาธุซื้อแล้วขอบคุณค่ะ
มันคือความใส่ใจอ่ะ อืม แพ้
หลวงแดดจะสึกด้วยไหม ก็เจอกันวันที่6ต้องรีบซื้ออุ้ยอุ้ยเห็นชุดอุ้ย
พระบุตรอะไรพระบุตรพระจิตเหรอ
ชื่อน้องยูยี่
จิปปูคืออะไร
เออชื่อจิปปูไงพี่ฟ้าจิปโป
3 เท่า 9เท่ากับ1สาธุซื้อแล้วนะแม่โอเคขอบคุณค่ะ
น้องน่าเศร้าเพราะว่าน้องยังไม่ได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไง
อืม
เนี่ย มันยังไม่ซื้ออีกอะ
อืม
รีบๆซื้อนะ399ราคาเดียวนะ
ได้ไหมคะ พอดีไหม
ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นคอเซ็ตมันรูดได้อยู่
ใช่พี่กิฟเอาที่คุณแวนส่งมาให้อ่ะ
ชื่อจิบบู
ส่งไปให้เลยให้
ไอ้เจ้าจิบบู
อืม ได้เลยค่ะ
จิบบูคืออะไรอ่ะ
ตาน้องดูลอยๆน้องง่วงค่ะน้องยังไม่ได้นอน
น้องง่วง น้องง่วง
น้องกำลัง
ไอ้สุดเท่าไร
จบ
น้องกำลังเศร้าอยู่ตัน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 
ไม่เห็น อืมน้องดูหายเศร้าเลย
อย่าจิบบูจิปปี้ก่อนทุกคนซื้อ399ก่อนกดลิงก์ข้างล่างเลย ใครซื้อแล้วบอกด้วย น้องมองบน
ไหนรู้เลย
มาละ หลวงแดด
คนดู16,000ยอดซื้อมันต้องประมาณ10,000
โอ้ยยอดซื้อจะ20,000แล้วคนดูน่ะ
สาธุขอให้วันนี้
ยอดปัง
เฮงๆรวยๆที่เธอ
สาธุ
ไม่ฉันไหว้เธอ
รับบุญนะโยม ใครซื้อแล้วขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป
แสงโหดมากบอกเลย
เสื้อดำมาก
ใครซื้อแล้วขอให้ชีวิตดีขึ้นเยอะๆขึ้นไป
แล้วเขามาเราเขาจะเข้ามาได้ปะเข้ามาได้
มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆเงินไหลมาเทมา
อืมเราก็ไม่ได้เขาจะเหนื่อยมาก
บวชคู่ เกลียดอะ
มันก็จะมีหนึ่งสองสามแหละ
อืมอืมใช่ค่ะ
ถวายผลไม้
เพราะว่าวันเนี้ยพี่บุ๊กอะ
วันนี้นะคะก็มาสั่งซื้อทองกันได้นะทุกคนทองเนี่ยต้องมีเก็บไว้นะ
นางงามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็คุยเรื่องของ
ได้ค่ะ เกรงใจว่าแบบ
เค ยอ่านประวัติศาสตร์ไหมว่าเมื่อก่อนอ่ะเงินคือแบบ
จริงก็เกรงใจแฟนคลับนะแต่ว่าถ้า
อืม
ไม่มีค่านะทุกคนแต่
มีเงื่อนไขอื่น
ลองดูลองดูค่ะว่าถ้าสมมติว่า
ทองเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ยังสามารถเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็มีมูลค่าที่สูงมาก
ฝนตก คิดใช้เวลาตอน
ใครที่มองถึงการลงทุนนะคะ
ใช่ใช่ แต่ว่า
แต่ว่า
ทอง
ถ้าตอน
ตอนนี้
เป็นอีกหนึ่งสิ่ง
เนี้ย
ก็
ที่ควรจะลงทุนมากๆทุกคน
อืม
เหมือนว่าอย่างเคสที่แล้วพออะไร
พูดดีเลย
แม่ก็โทรให้อะไรก็
เห็นเยอะ
ใช่ก็ให้ถ้าต้องทำงานให้เสร็จก่อน
ให้ก็แล้วแต่ ใช่
แล้วค่อยคิดเรื่องพวกนั้นอืม
เลยเลยปัง
ทำไมตามองไม่เห็นของเลยหนูว่าต้องไปเช็คแล้วไหมเดี๋ยวต้องไปตัดแว่นที่สุภเลิกษ์ละ
สุภเลิกค่ะส่งแพ็คสปอนเต้ส่งแพ็คนี้มาให้แล้วนะคะแพ็คพรีเซนเตอร์นะคะ
ซื้อแล้วค่ะ น่ารักที่สุดเลยอ่ะใครสงสัยว่าจะต้องซื้อยังไงนะคะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลย คลิกไปแล้วมันก็จะไปเด้งที่ LINE แอดชำระเงิน 399 บาทนะคะ
มีอันเดียว
มาวันงานวันที
ตอนแรกจะหยิบไป่แล้วเพราะเมื่อกี้เห็นเขาถืออยู่
6ก็สามารถที่จะสั่งไม่ใช่ก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มปิดได้
อ๋อ
เพราะว่ามันสามารถเก็บคลิปเนี่ยไว้ดูย้อนหลังได้
อืม
ถูกไหม นะคะ แล้วก็ ราคาถูกมาก 399 เหนื่อยทำไมเหนื่อยง่ายอ่ะ
อีก2 นาทีปิดนะ
โอเคค่ะ
โอเครีบโอเค
ต้องไปไลฟ์ต่อวันนี้เห็นหน้ากันแบบคุ้มสุดๆ
เห็นทั้งวัน
ทำไมให้พ่อมันใส่
ดัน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 เฮ้ยดันดันดันครูดันดันดัน
ดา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 ดัน
ทำขวัญนาคเลยค่ะ
ชุดนี้ไม่ให้ดูนะ เพราะว่าจะเก็บไว้
โอ้ เห็นไหม
ตอนไลฟ์3 ทุ่มเจอกันค่ะ 3 ถึง 4 ทุ่ม
ทำขวัญนาคเอา
ที่เพจ Miss Grand Thailand นี่แหละ
อือหือ
จุ๊บน้องหมาหน่อยทำไมอ่ะ
อยากจุ๊บ เพราะหนูแอบดม
เหม็นทุเรียน
โอ้โหตัวไม่กินเลย โอ้ หอยนางรมอีก นี่จะให้ดูเตียงทุกคนนอนอย่างนี้นะคืนได้3 คน
ใช่เหรอ
เอ้าไม่นอนที่นี่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อเอาที่อื่น
อืม
ป่าช้าเหมือนนี้เลยนะ
อุ๊ยแรงมาก พาอุ้มหมาชีอุ้มแมวแรงมาก
อุ๊ย จริง
บ้าที่อุ้มกระต่าย
ตายละ
บ้าพระอุ้มหมาพระอุ้มหมาเชีย
ไปแล้ว ซื้อบัตรกันไปซื้อบัตรกันเยอะๆนะคะ
ไปแล้วค่ะ เจอกันในไลฟ์
เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์นู้นนะคะอย่าลืมซื้อบัตรกันนะ
อีกชั่วโมงหนึ่ง
หมายถึงไลฟ์อีกอันนึงไง